เมนูนี้ภาษาจีนคือ หลูส่วน หลูส่วน我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ใครที่สนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือติดตามได้ที่ช่อง YouTube เรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เหล่าซือด้วยนะคะ谢谢大家ขอบคุณมากค่ะทุกคน